มึงเอาเพลงนั้นไปเล่นทำไมวะ
ทำไมวะ เพลงกู กูแต่ง ทำไมกูจะเล่นไม่ได้
แต่มันเป็นเพลงที่เราเคยเล่นด้วยกันนะเว้ย
แล้วไงวะ อ๋อ มึงผ่านเรื่องนี้กับกู
เรื่องแค่นี้เหรอ สำหรับมึงอะ มันเรื่องแค่นี้เหรอวะ
ไอ้เชี่ยพัด มึงเป็นอะไรของมึงวะ
กูไม่ชอบ ไม่ชอบที่มึงเอามันไปเล่นกับคนอื่นอะ
เชี่ยพัด มึงเลิกทำแบบนี้กับกูได้แล้ว มึงกับกูไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่เพื่อนยังเป็นกันไม่ได้เลย
ใช่ดิ เพื่อนอะไรพ่อแม่เกลียดกันขนาดนี้วะ เพื่อนอะไรอยู่ห้องตรงข้ามกัน แต่แม่งคุยกันไม่ได้ด้วยซ้ำ เพื่อนอะไร ที่ต้องคอยแข่งกันทุกเรื่องเลยอะ มึงรู้ไหม ตอนที่มึงไม่อยู่อะ ชีวิตกูแม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ย กูไม่ต้องมาคอยแข่งอะไรกับมึง ไม่ต้องมาระแวง ไม่ต้องมารอดูว่ามึงสอบได้เกรดอะไร ไม่ต้องมาดูว่ามึงจะลงแข่งอะไร แต่มึงรู้ปะ แม่งก็โคตรเหงาเลยเว้ย ที่เราสองคนเป็นอยู่อะ มันเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเราสองคนไม่เป็นศัตรูกันอะ เราจะเป็นเพื่อนกันได้ปะวะ
ทำไมอ่ะ มึงอยากเป็นเพื่อนกับกูเหรอ
ไม่